อะไร
นอนแล้วแต่ว่านอนไม่พอ
โอ้ยเมื่อคืนน้ำตาจะไหลเลยนั่งเฝ้าอ่ะ เอฟ ไฟอ่ะ เจอกันอีกนะเจอกันอีกที่สุดอ่ะ แล้วเจอกันบ่อยๆนะลูก สักเพลงไหม เอฟ ไฟอ่ะ comeback สักเพลงไหม
ออนค่ายเลย
ทำเองเลยทำเอง อ้อนอ้อนคุณเจนง่ายกว่า
ออนได้หมดเลย ออนไหนก็ได้ผมก็อยากทำ
เนาะ
คิดถึงอ่ะ
เนาะคิดถึง
เอาผมผมไม่มีอำนาจ
จะร้อง กรรมการ กรรมการ
อุ้ยมองไม่เห็นกรรมการเลยอ่ะ
กรรมการโอเคไหมคะ
ตื่นยังกรรมการ อุ้ย
แต่ก็หลับในเวลาเดียวกัน
จะมีจะมีคอนเสิร์ตรีไฟไหมคะ
อยากมีมากเลยครับ
อุ้ยเห็นแล้วคิดถึงเลย อะไรนะ
แล้วแขนเป็นอะไรเนี่ย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โอ้
โอเค
เอาเอาไปเลย
ตกใจ ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
มันมองไม่เห็น
เจ็บคอ
ชื่อแทมหล่อมาก
น้อง
หนักคนนู้นหนักชื่อแทมหล่อมาก
คนนู้นคือคนไหน
คนที่คนที่พี่อ้อยชี้ เออนั่นแหละนั่นแหละ
เราอย่าเพิ่งไปปากบอกแล้วเข้ายี่สิบคนก่อน จับเขาอยู่เพราะมันเรื่องเขาฟิตเนสเนาะถามเรื่อง
เน่ปัง ขอเซลฟี่บ้างสิ ขอเซลฟี่บ้างสิ ขอเซลฟี่บ้างเราไม่ได้เซลฟี่เลยอ่ะ
การไม่อวยพรแม่ดีๆใช่ไหม เขารอบวันที่สิบให้หน่อย มันหยุดไม่ได้เขารอบวันที่สิบให้หน่อย ยากยังไงซ้อมดิ
บาส บาส
ไม่เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ประเด็นคือมันใกล้ไป เป็นคนสะท้อนเมื่อกี้คงมองไม่เห็นอะไรเลยนะ อ๋อเด็กดาวเฮ้ย
อะไรกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรวะ กลัวอะไรอ่ะ
มันบอกว่าถ่ายรูปกันแล้วมันก็เอามือไปเลย
โอ้ยบาสเอ้ย
เอาย่อก่อนมันเลยย่อตามเมื่อกี้
สองอย่าง คือนั่งแล้วนะ
ได้แม่บิ๊ก ได้แม่บิ๊ก
คือนั่งแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ได้ใครเลย ได้อะไร หนูอ่ะ
ทำไมทุกคนทำไมทุกคนดู เหมือนแม่มาส่งลูกส่งอนุบาลอ่ะ
เข้าเรียนวันแรก
โอ้
แม่แม่บ่ายสองมารอรับลูกแล้วค่ะ
เหมือนเหมือนแม่เหมือนแม่มาก่อรั้วโรงเรียนอ่ะ
บ่ายสี่เปิดเทอมวันแรก เล่นเลยมา
ทำอะไรกัน
ใครนะ ไม่ไหว
อุ้ย
ไม่ไหว บ้านแม่ไม่ไหว อยากได้พ่อไหมลูก เขาไปเลยอ่ะตองอยาก เขาไม่ตอบเขาหนี เขาไม่ชอบหนูและแม่เขาไม่ชอบแม่
เล่นกับมันเล่นกับมัน โอ้ใช่ค่ะ บอกอย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมัน